สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่องสารดีหมายเลข 99 คุณชายอดัมหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคลจัดงานแถลงข่าวเปิดกล้องซีรีส์ผลงานเรื่องใหม่ล่าสุด ซีรีส์แนวระทึกขวัญ Remember 15 รวมกองทัพนักแสดงวัยรุ่นหน้าใหม่ไฟแรงแห่งปีที่น่าจับตามอง สีพฤกษ์เรเวนิตา ไข่มุกนิลาวัน เอชชิสนุพงษ์เพียวเพียวริน บอสดรันภพ ปิ่นทันชนก ทอมมี่สิทธิโชค จิมมี่การ สายรุ่งประภากร ไตเติ้ลธนทร นุ่นกิ่งการ และนัทธีรารัตน์ที่จะพาทุกท่านย้อนเรื่องราวและชวนร่วมค้นหาความจริง ผ่านตัวตนของพวกเขา นอกจากนี้ Remember 15 ยังได้รวมคนเบื้องหลังมากคุณภาพ คุณเพื่อนภาคภูมิวงจินดา และผู้กำกับมากฝีมือ คุณไปเอกภพไปอารี ที่จะมาร่วมสร้างสรรค์ผลงานและถ่ายทอดเรื่องราวในครั้งนี้อีกด้วย
ถ้าเรียกตามภาษาอังกฤษคือ Teenage Slasher นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นแบบวัยรุ่นมาไล่ฆ่ากันนะ แต่ความจริงแล้ว เกินกว่าครึ่งในนั้นมันเป็นดราม่านะครับผมมันเป็นการพบกันสองทางระหว่างเรื่องที่แบบดูเดือดเลือดพล่าน เลือดอาบสับสับหั่นหั่นนะฮะชิ้นเนื้อกระจุยกระจายหน่อย และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น เรื่องราวที่มีดราม่า ย้อนไปถึงปมของความสัมพันธ์ของวัยรุ่นนะฮะ ซึ่งมีรักโลภโกรธหลง มีความรู้สึก นึกคิดแบบเป็นมนุษย์จริงๆเยอะมากครับมีความเป็นแบบเมโลดราม่าสูงมาก ก็พยายามเอาสองอย่างพบกัน ถ้าใครรู้จักซีรีส์แบบ 13 Reasons Why ที่ดังๆนะฮะ กับภาพยนตร์แบบ Battle Royale ของญี่ปุ่นที่ไปฆ่ากันบนเกาะ เอาสองอย่างถ้าเอาสองอย่างนี้มาบวกกัน น่าจะเป็น Remember 15 เกิดขึ้นจากการที่เราเจอน้องๆนะฮะแล้วก็ พอเจอน้องๆแล้วก็ รู้สึกชอบนิยมชมชอบในความตั้งใจในความ ทะเยอทะยานทางการแสดง นะฮะพอเจอแบบนั้นปุ๊บรู้สึกว่าเอ๊ะเราอยากจะสร้าง โปรเจกต์หรืองานบางชิ้นขึ้นมาที่ สามารถทำให้น้องๆได้ใช้ศักยภาพทางการแสดงในทุกๆด้าน ด้านบู๊ด้านรัก ด้านหลง ด้านดราม่า ด้านสดใสได้ใช้ทั้งหมดได้เต็มที่ ก็เลยได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์น้องๆกับทีมเขียนบท สัมภาษณ์คิดแล้ววิเคราะห์แล้วออกมากลั่นออกมาจนเป็นเรื่องนะฮะมันเป็นเรื่องที่สนุกนะครับไม่ใช่แค่คือเราจะดันน้องอย่างเดียวไม่ใช่ แต่ว่าเราต้องการเรื่องที่สนุก แล้วดึงเอาเศษเสี้ยวหนึ่งของจิตวิญญาณของน้องมาใส่ในตัวเรื่องนั้นทำให้เขารู้สึกว่าเขามีความผูกพันกับตัวละครนั้นด้วย นะฮะก็เลยทำให้ออกมาเป็นตัวซีรีส์นี้ครับเพราะมีแต่ตัวร้ายครับเรื่องนี้นะฮะไม่มีพระเอกนางเอกเลยมาพูดเล่นนะฮะซีรีส์นี้จริงๆแล้วนะฮะคือ เราอยากให้มันมีความเป็นมนุษย์สูงครับความเป็นมนุษย์นั้นประกอบไปด้วยความดีและความเลวนะฮะ ก็ดังนั้นทุกๆตัวละครในนี้จะมีความเป็นสีเทา ซึ่งมันมีความเขาเรียก reflect หรือมีการสะท้อนผ่านผลงานที่ผมพยายามจะปั้นมาโดยตลอดในทุกๆเรื่องทุกๆซีรีส์ทุกๆภาพยนตร์นะเราพยายามจะให้เห็นความเป็นมนุษย์ของคน ซึ่งเรื่องนี้ มีความเป็นสีเทามากที่สุดนะครับคือมีทั้งขาว และดำปนกันนะดังนั้นเพราะฉะนั้นทุกๆคนในที่นี้มองให้มองทุกๆตัวละครให้มองว่าเป็นมนุษย์หนึ่งคน ซึ่งอาจจะรักกันบางคนอาจจะรักกันบางคนอาจจะเกลียดกันบางคนเคยรักอาจจะเปลี่ยนเป็นเกลียดบางคนเคยเกลียดอาจจะเปลี่ยนเป็นรัก หรือบางคนมีความรู้สึกนึกคิดบางอย่างนะซึ่งแตกต่างกันออกไปจะมีความเป็นสีเทามากกว่าที่จะเป็นสีขาวกับดำครับ ตอนนี้ง่ายขึ้นเยอะแล้วนะฮะเพราะว่ามาตรการผ่อนปรนมีมากขึ้นนะฮะด้วยตัวผมเองเคยมีส่วนร่วม ในการช่วยร่างตัวมาตรการนี้นะฮะของกับทางกระทรวงวัฒนธรรมกับสมาคมผู้กำกับ นะครับแล้วก็มีส่วนร่วมมาโดยตลอดนะครับ แล้วแต่ว่าตอนนี้ไม่ร่วมแล้วนะครับพยายามจะหนีงานหนักนะฮะแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลยได้ทราบถึงขั้นตอนและมาตรการการทำงานมาโดยตลอด ซึ่งตอนนี้ต้องเรียกได้ว่ามาตรการนั้นผ่อนปรนมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้มีความ ง่ายในการถ่ายทำน้องๆทุกคนนี่ฉีดวัคซีนกันแล้วนะครับมีภูมิสูงมากนะครับบางคนสูงแบบสูงจนตกใจว่าได้ฉีดไฟเซอร์มาหรือเปล่านะครับ ก็รู้สึกว่า มีความปลอดภัยนะครับแล้วมีมาตรการระดับหนึ่งส่วนตัวเองก็เคยทำงานด้านอาสาสมัครตลอด5เดือนที่ผ่านมาทำศูนย์ช่วยเหลือด้านผู้ประสบภัยโควิดก็มีความรู้ความเข้าใจระดับหนึ่งทีมงานหลายๆคนก็ช่วยเป็นอาสาสมัครตรงนี้ก็เลยทำให้มีความเชี่ยวชาญแล้วกันนะครับในการทำงานในส่วนนี้เป็นอย่างดีครับ ไม่ยากครับการทำงานกับนักแสดง สำหรับการทำงานในเชิงสายงานอาชีพแล้วเนี่ยไม่มีอะไรยากเกินไป นะครับถ้าเรา รู้ว่าเราต้องทำงานกับใครเราก็จะมีวิธีการทำงาน กับคนคนนั้นนะฮะ ซึ่งเราก็สร้างความสัมพันธ์ของการทำงานมานะฮะแล้วเราก็ล้างสมองทุกๆคนเป็นอย่างดีนะครับเราพาไปเที่ยวกันนะครับจิมมี่สนุกมากนะครับเราไปเที่ยวกันนะฮะทุกคนหัวเราะกากันหมดเลยแล้วก็ เราพยายามล้างสมองครับอยู่ด้วยกันมาปีหนึ่งครับก็ ความสัมพันธ์มันไปมากกว่าแค่เป็นนักแสดงกับทีมงานทำงานละมันเหมือนกับเป็นกลุ่มก้อนของคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมองเห็นเขาเรียกไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่แล้วแหละนะครับแล้วก็เราก็สร้างขั้นตอนการทำงานซึ่งแต่ละคนเริ่มที่จะเข้าใจและเรียนรู้แล้วก็ เริ่มที่จะสร้างสมาธิในการทำงานได้เป็นอย่างดีก็ ไม่ได้ยากเลยครับไม่ได้ยากเลย ผมไม่คาดหวังกับซีรีส์ครับเราคาดหวังกับตัวเองว่าเราจะทำงานและหน้าที่ของเราได้ดีที่สุดและเช่นเดียวกันว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คาดหวังว่าตัวเอง จะเป็นส่วนสำคัญหรือเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญในการที่จะเติมเต็ม ส่วนนี้ได้นะครับต้องยอมรับว่าทีมงานและนักแสดงทุกๆคนมีความสามารถผมยินดีมากๆที่ได้ทำงานร่วมกับทีมงานและนักแสดงกลุ่มนี้นะครับหลายๆคนไม่เคยเจอพี่ตากล้องมาก่อนนะเจอครั้งแรกบอกไม่มีไฟสักกระดวงเลย นะฮะทำไมถ่ายยังไงแต่ว่าภาพออกมา สวยมากแล้วก็ทุกคนก็ happy ในการที่เขาจะ take บ่อยๆอีกนิดนะอีกนิดขออีกนิดขออีกนิดนะครับเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาแล้วก็ทุกคน <gasps> อยู่อย่างนี้จะตายอยู่แล้วนะครับคือมันก็คือทุกๆคนมองเห็นเป้าหมายเดียวกันนะครับว่าเราต้องการความเป็นเลิศ ทางการแสดงนะฮะทางการเล่าเรื่อง ก็เชื่อมั่นนะฮะว่าทีมงานและนักแสดงทุกคนนี่คาดหวังว่าตัวเองจะได้ทำงานได้เต็มที่ครับ ปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับกับซีรีส์ Remember 15 นะครับอยากจะฝาก ตัวซีรีส์อยากจะฝากความตั้งใจของทีมงานและนักแสดงนะฮะอยากจะฝาก งานซีรีส์จาก ค่ายอิสระนะครับจากไบสันและฟุกดุกนะครับรวมถึงแฮชแท็กนะครับผมก็เป็นการรวมตัวกันนะครับ ของผู้คนที่มีความบ้าระห่ำในการที่จะทำซีรีส์ ดีๆออกมานะครับแล้วก็อยากที่จะนำซีรีส์เหล่านี้เผยแพร่ไปไกลเท่าที่จะเป็นไปได้ครับผม
โอเคค่ะ ขออนุญาต insert นะคะ